ใครที่ติดปัญหานะคะ เกี่ยวกับการใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ การใช้ระบบคอมพิวเตอร์ การใช้ระบบ network Wi-Fi ทุกอย่างนะคะ การทำธุรกิจระบบ เอ ไอ ทุกอย่างนะคะ การใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อนๆทุกคนที่ยังติดขัดนะคะ แล้วก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่มีที่ปรึกษา หาคนสอนก็ไม่ได้นะคะถามอาจารย์ฝรั่งมันก็ต้องให้แปลฮะถ้าเรียนกับพี่คิมเป็นภาษาไทยนะคะ อยากให้พี่คิมช่วยเรื่องเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ในการทำการตลาดวิเคราะห์การตลาดอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่สร้างรายได้นะคะ ด้วยอัตราเงินเบาๆนะคะ แล้วก็อยากมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะคะ ทุกอย่างนะระบบ System Microsoft ทุกอย่างเลยนะคะ รวมทั้งหมดในคอมพิวเตอร์ยุคใหม่นะคะ ระบบ เอ ไอ นะคะ ทักเข้ามานะคะ แล้วพี่คิมจะสอนให้นะคะ อยากรู้อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ระบบ System Function ของมันเกี่ยวกับระบบของมันโดยตรงอะค่ะว่าเขาทำยังไงถึงเราจะได้ไม่ติดขัด เราจะได้แบบเออติดตรงนู้นติดตรงนี้ติดตรงนี้หนูไม่รู้หนูไม่รู้ว่านู้นนี้นะอย่าลืมนะคะ ทักเข้ามาถามเข้ามานะคะ เข้ามาสมัครโรงเรียนด้วยกันนะคะ สอนตั้งแต่พื้นฐานคนไม่เป็นเลย จนกระทั่งคุณเก่งเป็นศาสตราจารย์ โอเคเนาะ อ่าทักเข้ามาเลยค่ะ ยินดีสอนให้นะคะ